ครูอัดข้อ 10 ให้ใหม่นะคะ คือมันจะถูกก็ไม่ถูกทั้งหมด มันเหมือนมันคลาดเคลื่อนนิดนึงเนาะ แล้วก็ที่ทำมามันก็ถูกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ถูก เหมือนหาปริมาตรถูกหาพื้นที่ผิวไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวครูสรุปรวบยอดให้ใหม่ ข้อ 10 เดี๋ยวทำให้ ช่วย เดี๋ยวใครที่ส่งแล้วก็ช่วยไปปรับแก้นะคะ นิดเดียว บางคนผิดแค่จุดนิดเดียวเองนะคะอ่ะ ดูนะ ข้อที่ 10 นะคะ โจทย์คือเป็นโลหะทรงตันนะคะ ประกอบด้วยครึ่งทรงกลมและกรวย ซึ่งมีรัศมี 5 เซนติเมตรนะคะ เขาบอกว่ากรวยเนี่ยมีปริมาตรเป็น6ส่วน11 เท่าของปริมาตรทั้งหมด โลหะทรงตันนี้จะมีพื้นผิวและปริมาตรเท่าไหร่ วิธีการนะคะ หนูดูจากรูปเสร็จแล้ว เอาสิ่งที่โจทย์ให้มามาเขียนก่อนนะคะ หนูก็วิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ ก็คือเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือมีรัศมี 5 กรวยมีปริมาตร6ส่วน11นะคะ เพราะนั้นก็หาปริมาตรของกรวยนะคะ จากเขาบอกมาว่าปริมาตรของกรวยก็คือเป็น6ส่วน11หนูก็เขียนว่าจากปริมาตรกรวย เท่ากับ6ส่วน11ของ6ส่วน11เท่าของคือเครื่องหมายคูณของปริมาตรทั้งหมดคำว่าของปริมาตรทั้งหมดคือหมายความว่าในรูปนี้นะคะ เราจะแบ่งปริมาตรออกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนแรกหาปริมาตรของกรวยกับส่วนที่2คือปริมาตรของครึ่งวงกลมนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้จักสูตร2สูตร คือสูตรในการหาปริมาตรของกรวยก็คือเศษ1ส่วน3พาย r ยกกำลัง2 h นะคะ ของก็คือ2อันรวมกันบวกกับปริมาตรของครึ่งทรงกลม ครึ่งทรงกลมใช้ปกติทรงกลมใช้4ส่วน3พาย r กำลัง3ครึ่งหนึ่งก็เหลือแค่2ส่วน3พาย r กำลัง3ตัวเดิมนะคะอ่ะพอได้อันนี้เสร็จบรรทัดต่อมาเขียนตามสูตรมันก่อนนะคะ ก็คือปริมาตรของกรวยเราใช้เศษ1ขอปากกาใหม่เนาะ มันแบบมัน ไม่ถูกใจอะเนาะอ่ะปริมาตรของกรวยก็คือเป็น เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2แล้วก็มีตัวแปร h ถูกไหม h คือความสูงนะคะ เท่ากับ6ส่วน11คูณ เอาตัวนี้มา ลอกเหมือนเดิมเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h บวก2ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะ พอลอกตัวนี้มาเสร็จ เราจะทำบรรทัดเดียวให้เสร็จเลย ทำยังไงทำบรรทัดเดียวก็คือหมายความว่า เราต้องการหาค่า h เป้าหมายคือเราจะคงค่า h ไว้ฝั่งเดิมอยู่ฝั่งนี้ นะคะ เสร็จแล้วครูเนี่ยตัวเนี้ยมันคูณอยู่ ครูจะเอาไปหารทั้งหมดนี้ นะคะ จะหารด้วยพาย r กำลัง2เสร็จแล้วครูเนี่ย จะเอาตัวเนี้ย นะคะ มันคูณจากคูณเปลี่ยนเป็นหารกับเศษเป็นส่วนย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ทีเดียวเลยนะคะ มันก็จะเป็น 11ส่วน6คูณเศษ1ส่วน3ตัวเดิมคงไว้นะคะ แล้วก็เท่ากับตัวนี้ครูย้ายไปแล้วถูกไหม ค่าของอันนี้นะคะ ครูจะเอาพายไปหารพายตัดทิ้งตัดทิ้ง นะคะ r กำลังสองตัด r กำลังสองอันนี้มันเป็นกำลังสามก็ตัดไปออกไป2ตัวก็จะเหลือแค่ r ตัวเดียว เหลือแค่ เศษ1ส่วน3แล้วก็เป็นค่า h แล้วก็เหลือ2ส่วน3นะเพราะนั้นเอามาเขียนก็เป็นเหลือเศษ1ส่วน3คูณค่า h แล้วก็บวก2ส่วน3คูณกับค่า r จากตรงเนี้ย เรามองโจทย์ก่อนนะคะ h ย้ายมาได้ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วน r รัศมีเรารู้ค่าแทนค่า r ก่อนก็ได้ r เรารู้ว่ามันคือ5ก็เป็นเศษ1ส่วน3 h บวก2ส่วน3แล้วก็คูณกับ5ส่วนฝั่งนี้ ครูจะคูณเข้าไปเลยนะก็เป็น 11 11คูณ1ก็ได้ 11 ส่วน6คูณ3เป็น 18 ติดค่า h ไว้ เพราะเรายังไม่รู้นะคะอ่ะ จากนั้นไอ้ฝั่งนี้มันมี1ส่วน3 h ครูก็ย้ายมันมาจากบวกเป็นลบก็จะเป็น 11 ส่วน 18 h ลบ1ส่วน3 h เท่ากับ 2 ตัวนี้คูณกับ 5 ก็เป็น 10 ส่วน 3อ่ะพอได้บรรทัดนี้เสร็จหลักการคูณเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน อันนี้มันส่วน 18 อันนี้มันส่วน 3 ครูก็เลยคูณด้วย 6 ส่วน 6 ก็จะได้เป็น 11 ส่วน 18 h ลบ 6 ส่วน 6 คูณ 3 ก็เป็น 18 ตัวส่วนเท่ากันนะคะ เท่ากับ 10 ส่วน 3อ่ะพอได้อันนี้เสร็จค่า h ของเราก็คือ 11 h ลบ 6 ก็จะเหลือ 5 ส่วน 18 h เท่ากับ 10 ส่วน 3 ครูก็เอา 18 จากหารไปคูณ ก็จะเป็นเหลือ 5h เท่ากับ 10 ส่วน 3ครูเขียนใหม่ 10 ส่วน 3 นะคะ คูณ 18 ตัวนี้เอาขึ้นไปคูณ เสร็จแล้ว 3 กับ 3 กับ 18 ตัดทอนได้ถูกไหม3 1 3 3 คูณ 6 เป็น 18 เสร็จแล้วก็เอา 10 คูณ 6 ก็จะเป็น 60 ก็เป็น 5h เท่ากับ 60 นะคะ เพราะฉะนั้น h ตัวเดียวก็เท่ากับ 60 หาร 5 ก็เหลือ 12อ่ะ พอได้ h เท่ากับ 12 นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ทำมาก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีคนถูกอยู่นะคะอ่ะพอเราได้ค่า h เป็น 12 หนูก็กลับไปมองที่โจทย์นะคะ ตอนนี้เราได้ค่า h เป็น 12 ตัวนี้นะ เป็น 12 นะคะ แต่เราจะหา พื้นที่ผิวของอะไรนะ พื้นที่ผิวของกรวยต่อถูกไหมนะคะอ่ะเราได้ h เท่ากับ 12 เราเก็บไว้ เราก็จะหา พื้นที่ผิวกรวย จากนะคะ สูตรในการหาพื้นที่ผิวของกรวยก็คือใช้สูตรพาย R L บวก พาย R กำลังสอง พยายามไปเติมนะคะ อันไหนที่เขียนดีแล้วก็เขียนไป อันไหนที่ขาดหนูเอาไปเติมนะว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมมาโผล่หา L นะคะ หนูเขียนด้วยว่าเราจะหาพื้นที่ผิวของกรวยด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเขียนสูตรอันนี้ขึ้นมาปรากฏว่าค่า L มันหาไม่ได้นะคะ เพราะนั้นก็หา L จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ หา L จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็วาดรูป 1 รูป พื้นที่ฐานด้านล่างก็คือค่า R คือ 5 H ความสูงได้มาคือ 12 L เราต้องหาก็เป็น L กำลัง2เท่ากับ 12 ยกกำลัง2บวก 5 ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น 144 บวก 25 ก็จะได้เป็น 169 นะคะ เพราะฉะนั้น L ตัวเดียวก็เท่ากับ square root ของ 169 ก็จะเหลือ L เท่ากับ 13 พอหา L ได้แล้ว เราก็สามารถระบุพื้นที่ผิวกรวยได้ถูกไหม ก็แทนค่า พื้นที่ผิวกรวยนะคะ ก็เป็น พาย r l บวก พาย r กำลังสองนะคะ หนูจะติดค่าพายไว้ก็ได้ ทำไมถึงอยากให้ติดค่าพายข้อนี้นะ ก็คือเราอะโจทย์ไม่ได้บอกว่าค่าพายคือเท่าไหร่ ไม่ได้ระบุมาว่าให้ใช้ 3.14 หรือให้ใช้ 22 ส่วน 7 เพราะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ควรติดพายไว้นะคะ เพราะนั้นก็เขียนเป็นพาย r คือ 5 นะคะ l ที่เราได้คือ 13 บวกพาย r คือ 5 ยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ 13 คูณ 5 ก็เป็น 5 3 15 ใส่ 5 ทด 1 5 1 5 บวก 1 เป็น 65 นะคะ เพราะนั้น 13 คูณ 5 ได้ 65 ใส่ค่าพายต่อท้าย บวก 25 พาย 5 กำลังสองได้ 25 ก็เป็น 25 พาย ดังนั้น 2 จำนวนรวมกันได้ 65 บวก 25 65 70 บวก 20 เป็น 90 ใช่ไหม 65 ถ้าพูดเลข <coughs> คิดเลขผิดเนี่ย 25 30 90 อ่ะ 90 พาย นะคะอ่ะเสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนนะคะ เราหาพื้นที่ผิวกรวยได้ เราหา สูตรตรงนี้ เรารู้ความสูง แล้วเรารู้ปริมาตรของกรวยหรือยัง ยังเนาะอ่ะเก็บไว้ก่อนนะ